เอาละก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมใช้คอลลันไเซตนะครับผมวันนี้นะผมเราอยู่กับอ่าไม้ครับหนึ่งจเอาชีวิตรอดแบบจําเป็นนะครับผมโอเคนะผมมาต่อจากอาทิตยแล้วเลยนะครับผมก็ก่กอนอื่นนะฮะคือผมหายไปไหนหลายวันนะไม่ได้ลงคลิปมาจะสออาทิตย์แล้วนะครับผมหรือแบบ ผมมัวไปทําบ้าอะไรอยู่นะตอบง่ายๆเลยนะะคือผมขี้เกียจมากอันนี้คือยอมรับเลยนะยอมรับว่าขี้เกียจมากนะผมก็คือที่ผ่านมานี่คือติดเกมนะไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยนะก็โอเคนะผมเดี๋ยวก็กลับมาอัดก่อนแล้วกันนะผมสาหรับเกมไมค้าผมเดี๋ยวมันไม่จบนะก็เช่นเคยนะผมรีบเล่นรีบจบเพราะนี่คือการเล่นแบบจําเป็นนะโอเคอภาพเกมอาจจะดูแบบแปลกๆนะผมอันนี้คือผมลงเฉียดได้แนะก็คือ ทำให้ภาพเกมมันดูสวยขึ้นเออแป๊บนึงนะหายใจไม่ทันโอเคคืออาจจะแบบดูแบบพูดไปแล้วมาหายใจไปนะผมไม่รู้ทาไมไมาอยู่ที่ก็หอบ <c oughs> แค่เดินไปห้องน้านี่คือหอบมากเลยนะตอนเนี้ยโอเคแต่ไม่เป็นไรตอนนี้จะเอือบแสบตาสําหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวผมก็จะมาสร้างบ้านแล้วกันนะผมตรงนี้เลยนะก็โอเคผมเอาของออกมาก่อนนะฮะก็อันนี้คือผมเพิ่งเข้าเกมมาเลยนะคือผมก็ยังไม่ได้ไปยุง่งแบบ อะไรกับเกมนี้เลยเพราะว่าขี้เกียจเล่นนะฮะแต่ไม่ได้เล่นนะฮะเกมนี้โอเคนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบ้านนะับผมสร้างบ้านที่นี่แหละนะฮะก่อนอื่นนั้นนะก็เดี๋ยวขอเคลียร์แบบพวกอะไรนะพวกหญ้านะฮะเคลียร์ออกหมดเลยนะอย่าก,กระตุกบ่อยสิลูกก็คืออยากจะบอกว่าอาการกระตุกแบบนี้คืออยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะโดยเฉพาะกับการอัดคลิปนะฮะก็เข้าใจไหม การอัดคลิปนะคืออยากจะบอกว่าคือผมเอาไปตัดต่อแล้วอ่ะไอคลิปที่แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าตัดต่อแล้วปวดหัวมากเลยปวดหัวตรงที่แบบว่าเสียงผมกับเสียงคลิปเนี่ยเสียงเกมแม่งแบบโอ้โหไม,ไม่ไม่ตรงกันอีกโอ้โหจเจริญแล้วพี่น้องนะผมก็เลยพยายามแบบทำให้เสียงผมกับเสียงคลิปมันลิงก์กันให้ได้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่ปวดหัวมากนะอันนี้คือ ระบายอารมณ์แม่งเลยก็ระหว่างที่ผมแบบเคลียร์ย yeah, านะผมผมอยากจะมาพูดอะไรนิดนึงเกี่ยวกับช่องผมนะะก็วันที่23่สิสมตุลานะผมจะเป็นวันที่ครบรอบนะผม2ปีแลนะฮนะสำหรับช่องคอลนาเนซิตนะผมที่สถาปนาขึ้นมานะผมโอเคก็ฉลองแม่งในคลิปนี้เลยแล้วกันนะก็ครบรอบ2ปีครับ <laughs> เออนะผมก็ไม่มีอะไรมากก็แค่แบบครบรอบ2ปี ครบรอบครบรอบสองปีเออโอเคนะคผมประมาณนี้แล้วกันนะผมรู้สึกว่าแสงแดดอะไรวนะเนี่ยคือแยงตาแบบอโอเคคือประเด็นคือเราจะไปสร้างว่านตรงไหนตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะไหนๆเราก็มาตรงนี้ก็คือผมต้องเอาต้นไม้ออกใช่ไหมฮนะโอเคได้แต่ว่าคือเมื่อกี้ผมเห็นแบบเหมือนถ้ำอยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยวะนี่มันอยู่ตรงไหนวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยหาหาแล้วกันนะฮะเรามาสร้างขวานก่อนเลยเออเอาไม้ก่อนไม่มีไม้อา่าโอเคคลิปนี้เช่นเคยนะครับผมผมยังจะไม่ลงอันนี้นะฮะไม่ลงถำ้ำเพราะว่ากลัวเออก็อย่างที่บอกคือผมมาอัดคลิปตอนกลางคืนนะะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งเหมือนกันนะฮะมาอัดคลิปดึกเช่นเคยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเรามาแบบเออเราก็มาสร้างบ้านก็ได้นะเราไม่จําเป็นต้องไปลงถ้านะไปลงคลิปอื่นแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะเวอร์หรือเปล่าคืออันนี้ก็มายังไงว่ามาเล่นคนคนเดียวแล้วก็ครั้งแรกด้วยที่มาเล่นคนเดียวผมไม่เคยเล่นไมค์คาร์สคนเดียวนะนอกจากว่าไปแบบไปเล่นแบบอะไรว่าเกมโหมดนะไปสร้างแบบอะไรอแบบ่ะละสร้างบ้านนะในเกมโหมดนะเคียร์ที เอออันนี้คือผมมาเล่นเอาชีวิตรอดคนเดียวนะฮะถ้าไม่ไหวก็เลิกนะฮะแต่ถ้าไหวก็ไปต่อนะฮะเออโอ้โหโอเคเอาเป็นว่าลงทํานี่คือเราไม่ต้องแบบไปไหนไกลแลวโอ้โหถ้าใครเดินแบบตาถั่วนี่คือแบบหลุมตกหลุมดักควายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะตรงเนี้ยเออแต่ว่าแม่งแบบเฮ้ยใช้ได้วะ่ะโอเคแล้วหมูมาแต่ไหนะนะี่ะ เออมานี่นายคืออาหารมานี่ออโอเค่อนอื่นนะฮะคือผมจะทําให้ตรงนี้กว้างก่อนก็คือโดยการที่ผมนั้นต้องมานั่งทางหญ้าคือต้องนั่งทางดินนะคือผมไม่รู้ว่าผมจะใช้เวลาในการสร้างบ้านนี่กี่ชั่วโมงวะเพราะว่าถ้าจําได้ตั้งแต่ซีซันที่แล้วนี่คือสร้างบ้านไป2อชั่วโมงนะฮะจำได้จำได้ขึ้นใจเลย แต่ตอนนี้นะคือผมไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านแบบไหนดีนะก็เดี๋ยวขอถางหญ้าแป๊บหนึง่งอาจจะคิดออกเองหรือถ้าผมคิดไม่ออกผมก็อาจจะไปเอาบ้านของชาวบ้านมามาสร้าง <c oughs> ไปเอาบ้านของชาวบ้านมาสร้างก่อนคนระับผมเป็นคนที่ไม่มีความคิดในการสร้างบ้านนะก็อ,อยากจะบอกว่าถ้าเป็นซีซั่นที่แล้วคือผมผมคิดเองนะกับการสร้างบ้านนะก็ค,ค,คือคิดแบบลุกลก,ลกแบบโอเคขุดขุดถ้ำแม่งเลย ไหน,ไหน,ไหนแม่งก็แบบติดกับภูเขาแล้วบ้านแล้ก็เอาแม่งแบบอยู่ในภูเขานั่น,น,นเลยอะเ <c oughs> ฮียลงลงไปไหมไม่ลงดีกว่าแม่งพอพอพอมาใส่อะไรวะเชดเดอร์นี่คือแบบอยากจะบอกว่าเหมือนเกมผีเลยอะเออโอเคแต่มันก็มีข้อดีนะะคือบ้านก็เออก็ไม่ต้องไกลแบบจากเหมืองนักหนาก็มาอยู่แม่งแถวๆนี้แหละถ้าอยากถ้าอยากจะลงไปขุดเหมืองก็เออแม่งลงมาตรงเนี้ยใกล้ดี โอ้ oh, หลอนมากอะโอเคผมว่าผมคิดออกแล้วผมจะสร้างบ้านแบบไหนแต่ว่าอาที่ตั้งมือถืออยู่ไหนวะเอออันนี้คือไม่ต้องสงสัยนะฮะคือผมไปไปเอาบ้านเอาไปเอาแบบบ้านของชาวบ้านมาใช้นะคิดไม่ออกจะสร้างบ้านแบบไหนดีนะฮะเอ๊ะแต่ว่าก่อนอื่นถ้าเราจะสร้างบ้านเนี่ยคือเราต้องย้ายสิ่งของเราไปอยู่ที่อื่นก่อนไม่งั้นนะมันลกนะฮะเออมันจะได้สะดวกกับการสร้างบ้านของเราโอเค น่าจะได้อยู่ละมัง้งตรงนี้สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านนะผมอ่า <c> อ <oughs> uh ่าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าครับใช่ปะวะโอเคใช่ใช่ใช่ <c oughs> <c oughs> ทำไมพื้นที่มันดูเยอะจังวะเอ้ย <c oughs> <c oughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้แหละอันนี้ต้องเป็น11ก่อน 1...2...3...4...5...6... Oh. 7 8 9 10 10 11อ่ะเฮ้ยต้องวางตรงนี้ดีวะเอ๊ะใช่ป่าววะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคแล้วก็เว้นแล้วก็ตรงนี้ก็อีก5บล็อก1 2 3 4 5ปุ๊บแม่งพอดีเลยเว้ยเออเดี๋ยวค่อยขุดนะ อันนี้เว้น5ใช่ไหมหนึ่งสองเอาให้พอดีกับตรงนี้ปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคแล้วก็ตรงนี้เว้นไปเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวางตรงนี้โอเคเอแล้วก็เว้นไปอีกสามใช่ไหมอ่ะนี่ไง โอเคพื้นที่แม่งไม่พอโอไม่ไม่แบบอะไรวะไม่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 รอบครอบเลยโอเครู้สึกว่าจะได้แล้วแหละอ่ะขุดอีกแถวหนึ่งแล้วกันอ่ะขุดให้ที่ที่ขุดมันพังไปเลยแล้วกันอ่ะอ่าเนี่ยพังละจะมืดแล้วหรอเนี่ทุกคนรู้สึกแสบตาไหมสำหรับผมก็แสบตานะแต่ว่ามันสวยดีเพราะฉะนั้นก็เปิดไว้ดีกว่า ตรงนี้ก็คือเวนต้องต้องเว้นห้านะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเออเหมือนผมมาสอนสร้างบ้านเลยเอ๊ะแต่ว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วโอเคขอนอนก่อนแล้วกันนะฮะอ่านอนไม่ได้นะระหว่างที่ยังนอนไม่ได้นะผมผมจะขอขายของก่อนนิดนึงนะผมก็คือเช็ดดอร์แพ็นนั่นเองนะะว่าผมใช้ของอะไรนะผมแสงเงาเนี่ยผมเออนี่แหละไปหาโหลดได้นะผม เชเดอร์นี้สวยมากนะผมผมขายของเลยนะครับผมก็ไปหาโหลดเอาเองนะผมผมไม่มีให้นะฮะคือที่ไม่ให้นี่คือหาเว็บไม่เจอนะไปเอาเอาเอาชื่อไปซร์อเอนะครับผมแล้วก็ไปหาเอานะฮะอ,อาจจะเจอก็ได้นะผมผมขอขายของนิดนึงคือมันสวยมากอนะดูดิเนี่ยดูเอ้ยแต่ว่าอันนี้คือผมยังไม่ลองเลยถ้าสมมติว่าผมเบรดำน้ำมันจะสวยแค่ไหนวะนี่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  อโคตรฟินอะว้าวแต่ว่าคือมันอาจจะเป็นเชเดอร,ร์คุณภาพแบบคือแบบโลนะคือผมก็ได้เอาแบบไายเอาจริงแค่โลนี่คือคือคือคอมกูจะระเบิดได้แล้วคือคอมผมโคตรกากเลยตอนนี้น,นะฮะก็โอเคกลับเข้าเรื่องนะฮะโอ้ผมไม่น่าใช้บล็อกดินเลยขั้นตอนต่อไปนะผมเราต้องวางจากไม้เนี่ขึ้นไปสีบล็อกนะผมก็คือหนึสองสา ซีโอเคแล้วก็ลงโอเคถ้า okay. หมดนี่คือคงตหงายพอดีอ่ะหนึ่งสองสามสี่นี่ไงอุ้ยโอ้โหแม่งไม่กระโดดให้วะโอเคก็ขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่นะครับผมนี่แหละที่ผมไม่อยากจะใช้ไอ้ไม้ไม้ไม้บ้านี่นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเออนั่นแหละโคตรโคตรกินแบบ กินไม้มากอะตอนนี้โอเคแต่ว่าเพื่อบ้านที่สวยงามนะครับผมผมจะไม่ใช้บ้านชั่วคราวเด็ดขาดนะดูโ <c oughs> คตรเปืองอเดี๋ยวนะผมทำอะไรผิดวนะเนี่ยใช่ผมผิดกลับไปคราบขวานเดี๋ยวนี้ตรงเนี้ยจากจากบล็อกนี้นับเป็นศูนย์ก็คือนับเป็นศูนย์นะนี่ก็นับเป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ขึ้นไปอีกสี่บล็อกไอเทียอาอูาอ หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยผมตายแน่เลยวะ่ะอู้อ,อู้อันตรายโอ้โหโโหถ้าใครจะทำแบบนี้ควรมีผู้ปกครองมานั่งข้างๆนะครับผมเผื่อแบบอันตรายต่อชีวิตได้นะฮะเดี๋ยวมันแค่ในเกม <laughs> โอเคคือเอาง่ายๆนะฮะคือไอเสาเนี่ยไอเสาที่มันต่อแบบยาวๆเงี้ยต่อไป9บล็อกนะก็คือนับตรงนี้เป็น1เลยก็คือ1 2 3 4 5สจะเป็น8อ่าตรงนู้นเป็น9อ่าตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ต่อไปอีก4บล็อกตรงนี้ทำไงกับมันเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะก็ปล่อยอย่างนี้แหละคืออันนี้คือเสาบ้านของเรานะคะโอเคเรียบร้อยโอเคได้เวลาสิ้นเปลืองไม้ถามว่าเราจะใช้ไหมใช้ดีไหมเอาเป็นว่าใช้ดีกว่าแต่ผมขอสาธิตก่อนนะไอ้ไม่สวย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 ตัดออกเลยเุ้ยเุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาตัวไหนเนี่ยโอเคจะไปตัดไม้แล้วทำไมมึงมาดักอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงอย่ามาเลยเวยเ้ยเขี้ยเราไม่เราแม่ใกล้หมู่บ้านด้วยอะไรอ่ะอ๋อไอ้ห่าทำสงสัยว่าผมต้องไปตัดไม้ที่อื่นซะละโถเอ้อยู่ดีแบบมาอยู่แบบหน้าสลอนเลยก็คือมันมันคือเอ่อพวกโจรน,นะคือ,อพวกกองโจรอยู่ดีก็แบบมาอยู่หน้าบ้านแบบ เฉยเลยยัามาทำอะไรหน้าบ้านกูนนะแล้วแบบถ้าอถ้าสมมติว่ามันมีธงใช่ไหมมันอาจจะแบบนำความโชคลายมานะก็คือเอาไงเดี๋ยวหมู่บ้านจะหมู่บ้านจะเกิดความชีพหายก่อนนะก็อาจจะประมาณนั้นก็ได้เฮ้ยไปแล้วโอเคหรือว่ามันตกถ้ำตายไปหร <laughs> มันคงไม่ตกถ้ำตายหรอกมั้งโอเค ผมรู้สึกว่าไม้โอ๊กผมไม่พอแต่ผมขอตัดไม้โอ๊กเพิ่มหน่อยโอเคไหนๆก็โจรเมื่อกี้มันก็ไปแล้วนะโจรห้าร้อยเพราะฉะนั้นผมก็โอเคตัดไม้ตรงนี้เลยแล้วกันนะได้เวลาเปลืองไม้ <c oughs> ไม่อยากใช้แบบนี้เลยว่าเปลืองรู้นี้นะ่าจะขุดดินแบบไปอยู่ได้ไปอยู่ด้านล่างแล้วโอเคเออรู้สึกว่ามันยังไงวะเหมือนสร้างอะไรสักอย่างในชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างงี้ ผมรู้แล้วว่าผมทำอะไรผิดใช่คือต้องตัดไม้ตรงนี้ออกไปให้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าผมผิดอะไรโอเคนี่ผมกิดตรงนี้ต้องต่อไปอีกบล็อกหนึ่งปั๊บอย่างงี้แล้วก็บล็อกตรงนั้น<า>โอเคปักได้ <laughs> นี่โอเคเรียบร้อยต้องปักอย่างี้เนี่ย มันถึงจะได้แบบนี้เอะมันใช่ป่าวะโอเคไปปักแบบนี้เออนี่มันจะได้ประมาณนี้เออผมก็แบบว่าเอะทำไมมันไม่เท่ากันวะผมงงตั้งนานคิดว่าจะพอไหมโอ๊ยไม่พอหรอกเนี่ยดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขาดอีกสองบล็อกโอ๊ยแม่เจ้า ตรงนี้ก็อยากตัดนะแต่ไม่เอาอะผมจะทําผมจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก็รู้ว่าผมทําอะไรกันอื่นมาทําขวานก่นอนไม่ต้องทำนะเออมีอยู่อะปะเออหาไม้โอก๊กี่ไงไม้โอ๊กเจอละไม้โอก๊กไม้โอก๊กโอ้ถ้าถ้าแม่งตกตรงนี้คืออยากจะบอกว่าแม่งเป็นหลุมดักควายชั้นดีนะ <laughs> โอเคมาเรามาตัดไม้โอเคนี่เราวางโครงแบบนี้เสร็จแล้ว นะเดี๋ยวตรงนี้มันอมโอเโอ้แม่งแสบตาว่าะ,ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาร์หน้าผมผมจะปิดละหรือว่าปิดตอนนี้เลยเออปิดแม่งตอนนี้เลยอะอะปิดแล้วดูรู้สึกว่าดูดีขึ้นหรือเปล่านะแต่เกมลื่นนะโอเคโอเคขั้นตอนต่อไปนะก็เราจะมาวางไม้ตรงนี้กันปึ๊บ โอเคปึ๊บได้เวลาใช้ไม้แบบดีสักทีเออหลังจากที่ใช้ไอ้ไม้แบบเนี้ยโคตรปืองนี่เ๋ยวต้องทำแบบเนี้ยตัดตัดเอ้ยไม่ใช่ตัดวาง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 อืมนี่แหละคือเราต้องวางแบบนี้ซึ่งเราต้องวางให้เต็มช่องไปเลยนะแต่ว่าแต่ว่าเราก็วางแบบนี้ไปก่อนทำไมวางวางแล้วมันจะกินข้าวเนี่ย <laughs> โอ๊ยวางผิด แล้วก็ตรงขอบนี้ก็โอ้ยต้องใช้ไม้อื่นนะวะเนี่ยนะลองดูเฮ้ยดูดีนะเนี่ยถ้าเราไปดูไปอยู่ข้างบนนี้น่าจะดูดีนะเออโอเคโอเคไม้แม่งหมดพอดีไว้ตั้งแต่ผมเล่นมานี่คือผมยังไม่เจอกับมอนสเตอร์เลยพวกแบบซอมบี้โครงกระดูกนี่คิปเปอร์นี่ผมยังไม่เจอเลยวะ่ะ คือแล้วไงคือคือแบบตอนนี้ก็อยากเจออยากตายวะ่ะเอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าไปทามันเดี๋ยวมันมาฆ่าผมไม่เอาไม่เอากระเบสเกลิตันนี่คือถือปืนมายิงผมแบบตายหาคาพีโอ้โหตายมันน่าจะเกี่ยวกับอ่าระดับความยากด้วยหรือเปล่านะอันนี้คือผมเล่นระดับง่ายฮนะคืออันนี้คือระดับอ่าคนกากเล่นนะ่ะเออคือ ไม่รู้อะคือผมเล่นง่ายไปก่อนคือแค่แค่แค่ระดับปานกลางนี่คือซีซั่นนี้แล้วคือเล่นปานกลางนะคืออยากจะบอกก็คือจะตายหานะะเล่นแค่แค่แค่แค,แค,แค่แบบแค่เล่นปานกลางนะคือแบบโอ้โหคือกะจะให้แบบตายให้ได้อะคือยากเกินไปแล้วอนระดับระดับปานกลางเนี่ยไม่ไม่อย่างนึกสภาพระดับยากที่สุดตายตั้งแต่แบบเกิดอะ เยยังมีฮาร์ดคอร์อยู่นะคือฮาร์ดคอร์ไมค้าฮาร์ดคอร์นี่คือตายแล้วตายเลยใช่ป่าววะเออถ้าจำได้นะอันนั้นก็อยากจะบอกว่าผมไม่อยากจะเล่นมันนะไมค้าฮาร์ดคอร์คือปิดทิ้งไปได้เลยไม่อยากจะเล่นมันมันแบบมันเป็นฝันไรด้วยแบบดีๆนี่เองนะสำหรับฮาร์ดคอร์โอ้ไมค์ก้าวที่ใช้อลอบันไดเอ่อเหือไม้ เอาไปซก64ชุดปุ๊บอ่ะได้มา40อันก็เอามาเป็นอันนี้โอเคขั้นตอนต่อไปคือเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาทำบันไดแบบอันนี้ก่อนดีกว่าอ่ะบันไดขึ้นบ้านอ่ะนี่โอเคโอ้โหสวยยังวะเี่ยไม่เป็นไรน้าผม he use a lot of บันได จากนั้นคือเราต้องวางแบบนี้เพื่อเป็นหลังคาอ่าแม่งเอ๊ะวางถูกปะวะเชี่ยววางผิดอ่ะเฮ้ยโอ้โหว,วางอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็วางตรงนี้โอ้โหโอ้โหแม่งวางผิดีเฮ้ยโอเค มานดม่ได <c oughs> โอเคปึ๊บเอ้ยวางผิดแกมันต้องวางแบบนี้นี่อะโอเคแล้วก็ขึ้นไปวางตรงนี้นี่แล้วก,ก็กลับไปกลับไม้นะอ่ะนี่เดีย๋ยวจะบอกว่า he used a lot of ไม้นะ <c oughs> ด้านเดียวกันก็ลักษณะเหมือนกันนะโอ้ยเสียงลง อ่าลักษณะเดียวกันนะเอออันนี้ไม่ถูกโอเคอ่านี่เหมือนกันฮะบล็อกอ๋อนี่ไงกันมาละแม่งมายคาบเล่นหลอนกูแล้วเนะ่นี่ไงไหนไปดูดิแปลกๆโอเคกลับไปนอนไงอยากจะบอกว่าสร้างผิด ลองปิดลองถูกแบบมาเยอะมากอะโอเคเด็ดตองมาตรงนี้ก่อนเด็กเราเราต้องวางตรงนี้เออปึ๊บอ่าแล้วก็ใช่ไหมโอ้ดูสวยวะ่ะโอ้ไม่อยากจะโมะนี่ไงมันต้องแบบนี้โอเคนะคผมเราก็ต้องทำในลักษณะเดียวกันนะผมทุกๆด้านเลยนะอุ้ยใช่นะผม พูดดไม่ผิดนะทุกๆด้านนะเอาเป็นว่ามาวางกำแพงมาวางกำแพงก่อนไหมเออเรามาวางกำแพงก่อนดีกว่าหลังคาแบบช่างแม่งนะเดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมจะมาทํารั้วก่อนทํารั้วทํารั้วทารั้ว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 ต้องทําไม้แท่งก่อนไหมวะทํารั้วไงวะยังไงรั้ว อ่าสามสโอเคเอาไปแค่นี้โอ้ยไม่พอไม่พอเดี๋ยวผมจะวางรั้วตรงนี้ก่อนนะฮะอ่ะนี่วางวางรั้วตรงนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยแมงมีเศษซากดินอยู่ตรงนี้เอาออกก่อนไม่งนาเกลเกินนี่ไอเดียผมนี่ผมจะทำเอ็บ็อกซ์บ็อกอะไรบ็อกไม้ครึ่งใช่<ม>อย่าเพิ่งอย่ามามัวตามผมนะ <laughs> อันนี้คือลองผิดลองถูกทั้งนั้นนะอ่านี่ แล้วก็วางอีกนิดนึงโอเคอีกนิดนึงเออได้ไหมวะไหนวางดิไม่ได้วะเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องตัดทิ้งี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอย้ตกใจเฮ้ยใครอนุญ,ญาตมาเอาให้มึงมาเอาบอกโอ้ยชิบหายไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ดีไม่ดีแล้วมันมาจากไหนวะอะไรมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว กูละเฮ้ยเฮ้ยออกไปโอ้โอ้ไอ้เชี่ยของกูตายตาแรกตายครั้งแรกอืมพวกมึงนะมึงไหนมึงมาใหม่ด้มาใหม่ดีแน่จริงมึงซาป่ะอุ้ยแม่งเอ้ยตีแรงอะตีแรงอะ อเคเรียบร้อยว้าทำไมมันไม่เท่ากันวะ,ะไม่เป็นไรสร้างไหนก็สร้างไปเราเราไม่เน้นเราไม่เน้นสวยงามเราเน้นอยู่แต่ก็เน้นสว,สวยงามอยู่ดีอ่ะเรียบร้อยได้ไหมทำไมมันไม่เท่ากันวะแต่ว่าอ่ะเนี่ยเท่าไหร่ละ พอละไม้แม่งเปลืองว่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขอไปสร้างนอกรอบนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอาบ้านนี้มาทําเป็นปกคลิปนะก็โอเคนะครับผมก็ขอให้สนุกกับการดูคลิปของผมแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็สําหรับวันนี้นะครับผมผมไปละสวัสดีครับ โอเคก็สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับผมก็คลิปยังไม่จบนะครับวายโดนหลอกซะแล้วนะผ่านไปหนึ่งวันพอดีผมสร้างบ้านเสร็จละก็คือบ้านตรงนี้อ่าแต่ว่าตรงนี้นะผมไม่ใช่บ้านจริงๆของผมนะฮะนี่ต่างหากแล้วผมบ้านจริงๆของผมนะอ่านี่คือไปสร้างนอกรอบมานะครับผมโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาพาทัวร์บ้านหลังนี้ก่อนเลยนะนี่ จริงบ้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นบ้านที่ผมเอาไว้อยู่จริงๆนะฮะใช้เวลาสร้างนานเคี่ยเลยชั่วโมงกว่ากว่ากับไอ้บ้านหลังนี้คือกะว่าจะแบบว่าหลังนี้เสร็จก็อ่ะว่าจะพอแล้วแล้วก็มาสร้างไอ้หลังนี้ต่ออยู่ดีๆก็แบบว่ามือบอลแล้วก็ไปสร้างนะฮะสร้างอันนี้เสร็จปุ๊บก็มาสร้างอันนี้ต่อเลยเฮ้ยโคตรนานนี่แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะอันนี้คือผมผมไปสร้างนอกรอบนะเออแล้วก็โอเคตรงนี้ ผมจะพามาทัวร์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะก็อันนี้ก็คือจะบอกว่าอะไรเดียบ้านนั่นแหละเอออันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็คือตรงเนี้ยจริงๆอ่ะคือผมจะเอาไว้ทําเป็นห้องแอร์แบบห้องปรุงยาหรือห้องแบบอะไรก็ตามนะแบบปรุงยาห้องฟังเพลงห้องนั่งเล่นอ,ะอ่ะอไม่รู้ว่าดูในอนาคตนะฮะก็ผมจะใช้ตรงเนี้ยเป็นที่แบบอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่บ้านนะนะก็สร้างไว้สวยงามนะฮะแล้วก็ อันนี้นะผมก็คือเจ้าที่ที่คอยคุ้มครองพวกเรานะครับผม <laughs> โอ้ทำไปทั่วอันนี้ <laughs> ในอนาคตผมก็อาจจะมาลงเหมืองตัวนี้ก็ได้ก็โอ้ไม่อยากลงเลย <laughs> โอเคแต่ว่าคลิปนี้นะผมก็อันนี้ผมไปจริงแล้วนะฮะก็ไว้เจอกันกับคลิปหน้านะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอขอบคุณนะผมที่ติดตามมาตลอด2ปีนะก็ ไม่รู้ว่าใครยังติดตามอยู่หรือเปล่านะฮะก็ครบรอบ2ปีนะครับผมปรบมือนะฮะวันที่23ตุลานะผมโอเคครบรอบ2ปีแล้วนะครับผมสำหรับช่องอ o l o r ซ็ e นะครับผมก็โอเคไม่มีอะไรมากละนะครับผมก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ